มาแบบนี้อนาคตของ AoV หรือว่า RoV บ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันล่ะฮะ เมื่อจู่ๆครับ ทางพ่อใหญ่อย่าง Tencent ก็เตรียมดำเนินการเข็น Honor of Kings เวอร์ชัน Global ครับ ออกมาให้เกมเมอร์ทั่วโลกได้สัมผัสกันในอนาคตอันใกล้ ซึ่งถ้าหากใครไม่รู้จักนะครับ ก็ต้องบอกว่า Honor of Kings นะฮะ หรือว่า HoK เนี่ย คือต้นกำเนิดของเกม MOBA มือถือยอดนิยมอย่าง AoV หรือว่า RoV ในบ้านเรานั่นแหละครับ ซึ่งจะพูดว่ามันคือ AoV เวอร์ชันจีนก็ไม่แปลกนักครับ กล่าวคือทุกอย่างเนี่ยแทบจะถอดแบบกันมาเลย เพียงแต่ว่าบรรดาฮีโร่ในเกมนั้นเนี่ยจะมีรูปลักษณ์หรือ skill ที่แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆบางตัวละครครับ แต่โดยรวมแล้วถ้าหากใครที่เล่นเกมใดเกมหนึ่งมาก่อน แล้วโยกไปเล่นอีกเกม ก็จะปรับตัวกันไม่มากครับ เพราะมันมี object ที่แทบจะเหมือนกันนั่นเองครับ แล้วก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าตัว HoK และ AoV นั้นนะครับมีการตลาดในการเปิดให้บริการเนี่ยที่แยกกันอย่างชัดเจนครับ และถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หนึ่ง ปีที่แล้วก็มีการประกาศออกมานะครับว่าจะมีการรวมกันระหว่างตัวเกมทั้ง สอง เวอร์ชันเพื่อผลักดันในด้านของ e-sport ให้เป็นสากลหรือระดับโลกมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยรูปแบบอะไรบางอย่างในเกมนะครับที่มันแตกต่างกันเนี่ยอย่างเช่นระบบพลังแฝงที่ไม่มีใน HoK ก็ยังคงเป็นคำถามสำหรับใครหลายคนนะครับว่ามันจะรวมกันยังไง รวมไปถึงฮีโร่บางตัวของ AoV ครับก็เป็นการรวม skill ฮีโร่จากเกมต้นฉบับมาใช้ด้วยแล้ววันนี้ครับคำตอบในเรื่องนี้ก็ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ เนื่องจากทาง Level Infinite หรือผู้ให้บริการเกมในนาม Tencent นั่นแหละครับ ได้ออกมาประกาศว่าจะนำตัวเกม Honor of Kings มาเปิดให้บริการในรูปแบบ global นะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และจะเปิดให้ทดสอบ Beta Test ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปครับ นั่นหมายความว่าแผนการรวมเกมกันนะครับที่มีการประกาศก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับหรือว่าถูกเทแล้วนั่นเอง ซึ่งควบรวมกับการประกาศเปิดตัวการแข่งขันรายการใหญ่อีกหนึ่งอันครับ อย่าง Honor of Kings World Champion Cup สองพันยี่สิบสอง หรือในชื่อย่อ เค ซี ซี สองพันยี่สิบสอง ครับ ที่ถูกประกาศออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าจะเป็นการเข้ามาแทนที่เงินรางวัล สิบ ล้านเหรียญสหรัฐที่ก่อนหน้าของ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับหรือว่า AoV ชิงแชมป์โลกเนี่ยนั่นหมายถึงเป็นข่าวร้ายของการแข่งขัน เอ ดับเบิลยู ซี นะครับที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะถูกทิ้งให้ค้างเติ่งเอาไว้ครับเนื่องจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกของ HoK นะครับมีการประกาศอย่างชัดเจนถึงรูปแบบการแข่งขันครับโดยเฉพาะในเรื่องของทีมเชิญจากจีน แปด ทีม ก็คือมาจากลีก HoK ของจีนนะครับและทีมนานาชาติอีก แปด ทีมที่กำลังจะมีการคัดเลือกในเร็วๆนี้แถมก่อนหน้านี้ครับบรรดาบัญชีทางการของ AoV เนี่ยที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ก็ถูกลบทิ้งเฮี้ยนเลยครับแต่กลับงอกบัญชีของ HoK ภูมิภาคต่างๆขึ้นมาแทนซึ่งนั่นหมายความว่าทาง Tencent เนี่ยอาจจะต้องการที่จะดัน HoK ในฝั่งของ e-sport อย่างเป็นทางการแทนที่ AoV ค่อนข้างแน่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่แบบนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะลบบัญชีที่เป็นในนามของ AoV ทิ้งไปทำไมถูกไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้นะฮะเกม MOBA มือถือสุดฮิตในบ้านเรายังไม่มีประกาศอะไรออกมาเป็นทางการครับ เอาง่ายคือตัวเกมไม่ได้ถูกยกเลิกบริการนะครับ และการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับก็ยังไม่ได้มีการประกาศยกเลิกแต่อย่างใดครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือประการแรกทั้งสองเกมเนี่ยณตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีการประกาศรวมจักรวาลกันครับและประการที่สองครับทัวร์ HoK ชิงแชมป์โลกครั้งแรกเนี่ยจะมีเงินรางวัล สิบ ล้านเหรียญสหรัฐตามที่ประกาศเอาไว้ตามแผนรวมจักรวาลก่อนหน้านะครับส่วนประการสุดท้ายประกาศเก่าที่ว่า เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยจะมีเงินรางวัล สิบ ล้านเหรียญเนี่ยณปัจจุบันนะครับตอนนี้ถือว่าอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนั่นเองครับว่าจะจ่ายเท่ากันลดเงินรางวัลลงหรือว่าตัดทิ้งออกไปเลยครับสุดท้ายแล้วครับแฟนๆเนี่ยก็ต้องรอบทสรุปที่แท้จริงกันต่อไปนะฮะว่าอนาคตของ AoV จะเป็นอย่างไรเมื่อทางพ่อใหญ่ Tencent เนี่ยเล่นลงทุนเดินหน้าไฟเขียวผลักดัน HoK ครับให้เปิดประตูต้อนรับชาวโลกแล้วเป็นที่เรียบร้อยและนอกจากยังไม่รวมจักรวาลกันแล้วนะครับแถมยังประกาศเปิดตัวทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนานาชาติครั้งแรกนะฮะกับเงินรางวัลมหาศาลมาอีกซึ่งถ้าหากดูจากไทม์ไลน์ที่เหลือครับก็คาดว่าน่าจะหลังจากจบทัวร์ เอ ไอ ซี ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ทุกอย่างน่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะและแน่นอนว่าพวกเรา Online Station เนี่ยจะติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดและจะรีบนำมารายงานให้ทุกคนได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ